หน้าบ้านผมอ่ะมียามคนหนึ่งมานั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วพอผมจะเอาข้าวเอาน้ำออกไปให้แกกิน แกก็หายไปเหลือแต่ขวดน้ำยังไม่เปิดกับอาหารที่ปักธูปไว้อะ บ้านมึงมีผีทำไมมึงไม่บอกก่อนวะ
คุณไม่ทำตามกฎที่บอกไว้ใช่ไหม
กดอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆชุดหนึ่งนะคะ เป็นบทสนทนาที่ถอดมาเลยจากตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องข้างบ้านของเมเจอร์กรุ๊ป
ครับผม
คือแค่ฟังชื่อเรื่องก็รู้สึกไม่น่าไว้วางใจแล้วใช่ไหมคะ ข้างบ้านเนี่ย
ใช่เลยครับ มันใกล้ตัวจนน่ากลัว
สิ่งที่เราจะมาทำกันวันนี้ก็เลยเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ค่ะ เรามีชิ้นส่วนเป็นบทพูดแปลกๆ กฎประหลาดประหลาดๆของหมู่บ้าน บรรยากาศที่ไม่น่าไว้ใจ เราจะมาลองประติดประต่อกันดูว่า แค่จากตัวอย่างหนังเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เพราะตัวอย่างหนังที่ดีมันก็เหมือนจิ๊กซอว์จริง ๆ นะ คือให้ภาพรวมมา แต่จงใจซ่อนชิ้นส่วนสำคัญเอาไว้
ใช่ค่ะ
ซึ่งประเด็นเรื่องบ้านกับเพื่อนบ้านเนี่ยมันเป็นความกลัวที่ทรงพลังมาก เพราะมันโจมตีความรู้สึกปลอดภัยในที่ที่เราควรจะรู้สึกปลอดภัยที่สุด
จริงที่สุดเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากจิ๊กซอว์ชิ้นแรกที่หนังโยนมาให้เราเลยดีกว่านะคะ เป็นกฎของหมู่บ้านที่ฟังดูแบบแปลกๆตั้งแต่แรกเลย
ครับ
มีตัวละครหนึ่งพูดขึ้นมาว่า แต่ละบ้านในหมู่บ้านเนี้ยต้องการความเป็นส่วนตัวสูง ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็แนะนำตัวเอกว่า ผมแนะนำให้อยู่กันอย่างสงบเงียบๆ
อืมฮึ
ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ แต่ก็รู้สึกเย็นชาแปลก
ตรงนี้เขาเริ่มปูพื้นเลยครับ คือการสร้างสภาวะที่เรียกว่า ความโดดเดี่ยวหรือ isolation
ๆ อ๋อ ความโดดเดี่ยว
ใช่ครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือสุดคลาสสิกในหนังสยองขวัญเลย การทำให้ชุมชนดูไม่เชื่อมต่อกัน ทุกคนสนใจแต่เรื่องของตัวเอง มันเป็นการบอกคนดูเป็นนัยยะว่า
ถ้าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ ถ้าตัวละครหลักเจอปัญหา อย่าหวังว่าจะมีใครมาช่วยนะ
อ๋อ เพราะไม่มีใครสนใจใครอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ มันคือการตัดระบบความปลอดภัยทางสังคมทิ้งไปตั้งแต่ฉากแรก ๆ เลย
มันน่ากลัวนะคะ เพราะมันสวนทางกับภาพหมู่บ้านในฝันที่เราเห็นในโฆษณาเลยที่แบบ เราคาดหวังว่าจะมีสังคมมีเพื่อนบ้านคอยช่วยกัน แต่ที่นี่มันกลายเป็นเกาะส่วนตัวของแต่ละหลัง
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ การบิดภาพหมู่บ้านในฝัน ให้กลายเป็นฝันร้ายนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัว
อืม
แต่แล้วกฎมันก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีก จากแค่คำแนะนำกลายเป็นคำสั่งที่ฟังดูอันตรายชัดเจน
ใช่เลยค่ะ ประโยคที่ว่า ห้ามไปยุ่งกับบ้านหลังอื่น โดยเฉพาะบ้านข้างๆ คือทำไมต้องโดยเฉพาะล่ะคะ
นั่นนะสิครับ
ประโยคนี้มันเหมือนป้ายเตือนสีแดงอันใหญ่ที่ปักไว้หน้าบ้านหลังนั้นเลย มันเปลี่ยนจากเพื่อนบ้านธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามไปเลยอะ
มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า forbidden space ครับ เป็นพื้นที่ต้องห้าม
อ๋อ
เป็นการสร้างปริศนาที่ทรงพลังมาก เพราะธรรมชาติของมนุษย์คือ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ
จริงค่ะ
ยิ่งบอกว่าห้ามยุ่ง เราก็ยิ่งอยากรู้ว่าทำไม มันมีอะไรซ่อนอยู่ การเจาะจงไปที่บ้านข้างๆทำให้จุดศูนย์กลางของความน่ากลัวทั้งหมดมันชัดขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลย
พอหนังสร้างบรรยากาศความโดดเดี่ยวกับความลึกลับได้แล้ว ชิ้นส่วนต่อไปที่โผล่มาก็ชัดเลยว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
ครับ
มีฉากที่ตัวละครเล่าว่า เห็นคุณยายมานั่งหน้าบ้าน แต่พอจะเอาของไปให้ก็หายตัวไปเฉยๆ เหลือไว้แค่ขวดน้ำยังไม่เปิดกับอาหารที่ปักธูปไว้
แค่ภาพธูปปักในอาหารก็รู้สึกแปลกๆแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แต่จุดที่ดิฉันว่ามันฉลาดมากคือบทสนทนาที่ตามมาหลังจากนั้น
บทสนทนานั้นเลยครับ
ที่คนหนึงถามว่า คุณอินเห็นใช่ไหมครับ แล้วอีกคนตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงตกใจสุดๆว่า อย่าบอกนะว่าธูปดอกเดียวเหรอ
อือหือ
ได้ยินคำนี้แล้วรู้เลยว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆทำไมตัวละครถึงตกใจกับจำนวนธูปขนาดนั้นคะ มันมีความหมายพิเศษอะไรในวัฒนธรรมไทยเราเหรอคะ
มีความหมายที่เฉพาะเจาะจงและทรงพลังมากเลยครับ ในบริบทความเชื่อของคนไทย คือปกติแล้วการไหว้พระไหว้เจ้าที่จะใช้ธูป3ดอก 5 ดอก 9 ดอก
ค่ะค่ะ
แต่ธูป1ดอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะสงวนไว้ใช้กับกรณีที่เกี่ยวกับวิญญาณโดยตรง โดยเฉพาะการไหว้ศพ หรือการเรียกผีสัมภเวสี
โอ้โห
พูดง่ายๆว่ามันคือสัญลักษณ์การสื่อสารกับคนตายครับ
ขนลุกเลยค่ะ พอรู้ความหมายแล้วมันเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ แสดงว่าหนังไม่ได้แค่จะทำให้เราตกใจแบบผีทุ่งแช่
ไม่ใช่เลย
แต่กำลังใช้ความเชื่อที่มันฝังรากในวัฒนธรรมเรา มาเป็นเครื่องมือสร้างความหลอน ซึ่งมันน่ากลัวกว่าเยอะเลย
ถูกต้องครับ และที่ยอดเยี่ยมในตัวอย่างนี้คือ การที่ตัวละครในเรื่องก็รู้ความหมายนี้เหมือนกับเรา
อ๋อ ใช่ใช่
การที่เขาตกใจกับคำว่าธูปดอกเดียว เป็นการยืนยันกับเราทันทีว่า ในโลกของหนังเรื่องนี้เนี่ยกฎเรื่องผีสางวิญญาณเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด
ไม่ใช่อาการหลอนไปเอง
ใช่ครับ มันเป็นการสร้างกติกาของเรื่องให้ชัดเจนว่า สิ่งที่กำลังเผชิญหน้าอยู่คือของจริง
โอเค พอเรื่องผีมันชัดเจนขึ้นมาปุ๊บ หนังก็เหมือนจะสับขาหลอกเราทันทีเลยค่ะ
ครับผม
เพราะในขณะที่บรรยากาศกำลังวังเวงได้ที่ จู่ๆตัวละครหญิงที่ชื่อแพทก็เล่าด้วยน้ำเสียงสบายๆว่าได้คุยกับคนข้างบ้านแล้วนะ เขาเป็นผู้หญิงสวยเลย
แล้วในเวลาแทบจะพร้อมๆกัน ตัวละครชายที่ชื่อวิน ซึ่งน่าจะเป็นตัวเอก ตัวโดนเพื่อนตะคอกใส่หน้าว่า
วิน บ้านมึงมีผีทำไมมึงไม่บอกก่อนวะ
นั่นแหละครับ
นี่แหละค่ะ มันทำให้คนดูอย่างเราสับสนไปหมดเลย ตกลงบ้านข้างๆ มันมีอะไรกันแน่ มีผู้หญิงสวยหรือมีผีสิง
หรือว่า
หรือว่าผู้หญิงสวยคนนั้นนั่นแหละคือผี
ใช่ครับ นี่คือการสร้างความคลุมเครือหรือ ambiguity ที่ยอดเยี่ยมมาก
อืม
เป็นเทคนิคที่หนังสยองขวัญดีๆ ชอบใช้ เพราะความกลัวที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น แต่คือสิ่งที่เราไม่แน่ใจ
อ๋อ อ
การให้ข้อมูลที่ขัดแย้งกันเองแบบนี้ทำให้เราไม่สามารถไว้ใจอะไรได้เลย และหนังก็เติมเชื้อไฟเข้ามาอีกด้วยข้อมูลที่ว่าบ้านหลังนั้นพลังงานไม่ดีเลย และแรงอาฆาตสูงมาก
แล้วคำว่าแรงอาฆาตสูงนี่มันต่างจากผีดุทั่วไปยังไงคะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับที่มาของผีตัวนี้ได้บ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับคำว่าผีดุอาจจะหมายถึงวิญญาณที่หวงที่เฉยๆ แต่คำว่าแรงอาฆาตมันบ่งชี้ถึงเจตนา และปูมหลังที่ชัดเจนกว่ามาก
อ๋อ มีที่มาที่ไป
ครับ มันบอกเราว่าวิญญาณตนนี้ไม่ได้แค่สิงสู่ไปเรื่อยๆ แต่มีเป้าหมายบางอย่างที่เกิดจากความโกรธแค้น มันมีเรื่องราวเบื้องหลัง
อืม
ซึ่งทำให้ภัยคุกคามนี้ดูเป็นส่วนตัวและอันตรายยิ่งขึ้น พอประกอบกับข้อมูลที่ว่าบ้านหลังนั้นประกาศขายแต่ยังขายไม่ได้ มันก็ยิ่งตอกย้ำว่ามีพลังงานบางอย่างที่ไม่ยอมไปไหน
พอสถานการณ์มันเลวร้ายลงจนชัดเจนแล้วเนี่ย ตัวละครวินก็ได้รับคำแนะนำที่สมเหตุสมผลที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
คืออะไรครับ
คือขายบ้านหลังนั้นเถอะ ถ้าเป็นเราเราท่านๆ ก็คงเผ่นไปตั้งแต่วันแรกแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ นั่นคือทางออกของคนปกติ แต่ช่วงเวลาที่บีบคั้นที่สุดนี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่ตัวตนของตัวละครเอกจะถูกเปิดเผยออกมา
ค่ะ
วินเลือกที่จะไม่หนี แต่กลับประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่า ครอบครัวไม่ใช่เหรอ ที่วินรัก ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นผี ยังไงวินก็จะสู้
ประโยคนี้มันเปลี่ยนโทนของเรื่องไปเลยนะ จากหนังสยองขวัญที่เน้นการวิ่งหนีเอาตัวรอด มันกลายเป็น
ดราม่า
ใช่ค่ะ กลายเป็นหนังดราม่าครอบครัวที่มีผีเป็นอุปสรรค มันทำให้เราเกิดอารมณ์ร่วมกับตัวละครทันทีเลย
ใช่ครับ มันยกระดับแกนของเรื่องขึ้นมาทันที มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนปะทะผีอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของความรักปะทะความอาฆาต
อือหือ
การตัดสินใจของวินทำให้คนดูเริ่มเอาใจช่วย และอยากรู้ว่าเขาจะปกป้องครอบครัวจากสิ่งที่มองไม่เห็นนี้ได้ยังไง
แล้วมันก็ถูกตอกย้ำด้วยประโยคที่เขาตะโกนออกมาอย่างเกรี้ยวกราดว่า บ้านกูกฎของกู
ครับ มันไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆนะ แต่มันเหมือนเสียงของคนที่หลังชนฝา ที่พยายามจะทวงคืนอำนาจในพื้นที่ของตัวเอง
มันคือการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
ใช่เลยครับ
เป็นการประกาศสงครามกับสิ่งที่เขาอาจจะไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าจะสู้กับมันยังไง ซึ่งนั่นยิ่งทำให้เราอยากติดตามต่อไปอีก
แล้วก็มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายค่ะสำหรับดิฉันนะ ช่วงท้ายของตัวอย่างนี้คือสิ่งที่หลอนติดหูที่สุดแล้ว
ยังไงคะ
บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลย จากที่มีบทสนทนาเล่าเรื่อง มันจะกลายเป็นมีแต่เสียงที่น่าขนลุกซ้ำไปซ้ำมา เหมือนเสียงกระซิบที่มันก้องอยู่ในหัว อย่างเสียงที่พูดว่า อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน วนไปเรื่อยๆ การใช้เสียงซ้ำๆแบบนี้ เป็นเทคนิคทางจิตวิทยาที่ได้ผลมากครับ มันไม่ใช่การหลอกให้ตกใจแบบ jump scare
ไม่ใช่เลย
แต่มันเป็นการโจมตีทางโสตประสาทอย่างช้าๆ ค่อยๆ บั่นทอนสติของตัวละครและคนดูไปพร้อมๆกัน เป็นการสื่อว่าภัยคุกคามนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในบ้านอีกต่อไปแล้ว
แต่มันเข้ามาอยู่ในหัวเราแล้ว
ใช่ครับ มันแทรกซึมเข้ามาอยู่ในความคิด ในจิตใจ และเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้น
น่ากลัวมากแล้วมันก็ปิดท้ายด้วยเสียงที่ดิฉันว่าบิดเบี้ยวที่สุดในตัวอย่างนี้ เป็นเสียงเหมือนเด็กกำลังเล่น แต่ฟังแล้วไม่รู้สึกถึงความน่ารักเลยสักนิดเดียว
อืม
คือเสียงจ๊ะเอ๋ใครเอ่ย ชุบ
การเอาสิ่งที่ควรจะไร้เดียงสาอย่างเสียงเด็ก หรือการละเล่นพื้นๆอย่างจ้าเอ๋มาใช้ในบริบทที่น่ากลัว เป็นเทคนิคที่ได้ผลเสมอเลยครับ
จริงค่ะ
เพราะมันคือการบิดเบือนความคาดหวังของเราอย่างรุนแรง มันเปลี่ยนความสนุกสนานให้กลายเป็นความวิปริตน่าขนลุก
เหมือนเป็นการเยาะเย้ย
ใช่ครับ เป็นเหมือนการเยาะเย้ยจากวิญญาณร้ายที่กำลังบอกว่า ฉันเห็นเธอนะ แต่เธอไม่เห็นฉัน มันคือการแสดงอำนาจที่เหนือกว่า และเป็นการทิ้งท้ายให้คนดูเก็บเอาความรู้สึกไม่ปลอดภัยนี้กลับไปคิดต่อที่บ้านได้อย่างยอดเยี่ยม
พอเราเอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาวางเรียงกันแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับ
จากตัวอย่างข้างบ้านเนี่ย เราจะเห็นว่าหนังมันไม่ได้พึ่งพาแค่ความน่ากลัวแบบฉาบฉวย แต่มันค่อยๆ สร้างรากฐานความสยองขึ้นมาทีละชั้น เริ่มจากการสร้างบรรยากาศโดดเดี่ยว ใช้สัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอย่างธูปดอกเดียว แล้วก็สร้างปริศนาระหว่างคนกับผีให้เราคาดเดา
และสุดท้ายก็ผูกทุกอย่างเข้ากับแกนเรื่องที่ทรงพลังอย่างการปกป้องครอบครัว แต่สำหรับผมแล้วสิ่งที่น่าสนใจที่สุด คือการที่มันจี้ไปที่จุดอ่อนไหวของเราทุกคน คือความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จักที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดอย่างเพื่อนบ้าน
อืม
และมันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับพื้นที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุดอย่างบ้าน ว่าเอาเข้าจริงแล้ว ข้างในรั้วของเรามันปลอดภัยจริง ๆ หรือเปล่า
เป็นการสรุปที่เห็นภาพมากค่ะ มันทำให้ความน่ากลัวมันใกล้ตัวขึ้นมาอีกเยอะเลย
ตลอดการคุยของเราเราพยายามจะหาคำตอบว่าภัยคุกคามในเรื่องนี้เป็นคนหรือเป็นผีกันแน่
ค่ะ
แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับว่า ระหว่างการต้องสู้กับผีที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันร้ายกาจกับการต้องอยู่ข้างบ้านคนที่เราไม่เคยรู้เลยว่าข้างในใจเขาคิดอะไรอยู่ แบบไหนมันน่ากลัวกว่ากัน
อืม
หรือบางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะเป็นตอนที่เราเริ่มแยกไม่ออกแล้ว ว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ อันไหนคือคน
เว้น
อันไหนคือผี
เว้น เว้น เว้น